อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่อง Kowitchanel สี่สิบเจ็ด นะครับท่านผู้ชม ไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน เสี่ยงสูงแต่ทำไม ซี พี อยากได้นะครับท่านผู้ชม โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน สนามบินดอนเมือง สุวรรณภูมิและอู่ตะเภา มูลค่ากว่า สองแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบสี่ ล้านบาท ประกอบด้วย ค่าลงทุนระบบรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพันเจ็ดร้อยสิบแปด ล้านบาท ค่าลงทุนในระบบการเดินรถของ Airport Link หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ค่าพัฒนาที่ดินมักกะสันและศรีราชาประมาณ สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยสิบห้า ล้านบาท ถ้าไม่ใช่นักลงทุนระดับโลกคงไม่กล้าเสี่ยงนะครับท่านผู้ชม ก่อนไปรับชมคลิปฝากท่านผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันเลยครับผม ไปกันครับ ขอขอบคุณข่าวสารจากบายสาลิกานะครับท่านผู้ชมเกี่ยวกับโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบินนะครับ กลุ่ม ซี พี ที่ชนะการประมูลขอรับเงินสนับสนุนจากภาครัฐเพียง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ล้านบาท ต่ำกว่าวงเงินสนับสนุนที่รัฐบาลตั้งไว้ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ล้านจุดเจ็ดห้าล้านบาทนะครับท่านผู้ชม และต่ำกว่าคู่แข่งคือกลุ่ม บี เอส อาร์ ที่เสนอ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทถึง ห้าพันเก้าร้อยสามสิบสี่ ล้านบาทนะครับท่านผู้ชม จึงไม่แปลกที่สุภชัยเจียรวนนท์ประธานคณะผู้บริหารเครือเจริญโภคภัณฑ์ จะกล่าวว่าโครงการรถไฟความเร็วสูงสามสนามบิน คือโครงการที่ต้องใช้เงินลงทุนจำนวนมาก ในขณะที่ผลตอบแทนไม่ถือว่าสูงมากนักนะครับท่านผู้ชม ลงทุนก่อนรับเงินชดเชยทีหลัง นอกจากนี้วงเงินกว่าแสนล้านบาทที่รัฐบาลสนับสนุนในฐานะผู้ร่วมลงทุน กลุ่ม ซี พี จะได้รับก็ต่อเมื่อส่งมอบงานแล้วเสร็จนะครับ หรือเรียบร้อยนะครับท่านผู้ชม เท่ากับว่ากลุ่ม ซี พี ต้องทำโครงการนี้ให้เสร็จ เมื่อรัฐบาลตรวจรับงานแล้ว จากนั้นจึงจะจ่ายเงินในส่วนของภาครัฐ ซึ่งค่าใช้จ่ายในการก่อสร้างเป็นเรื่องที่กลุ่ม ซี พี ต้องไปเสาะหาแหล่งเงินกู้นะครับท่านผู้ชม คำนวณคร่าวๆเฉพาะดอกเบี้ยที่กลุ่ม ซี พี ต้องไปกู้ยืมจากสถาบันการเงิน ก็ไม่น่าจะต่ำกว่า สองหมื่น ล้านนะครับท่านผู้ชม ค่าสัมปทาน แอร์พอร์ตลิงก์ หมื่นล้าน อย่างไรก็ตามหลายคนมองว่าสิ่งที่กลุ่ม ซี พี ได้รับของแถมนอกจากโครงการรถไฟความเร็วสูงแล้ว คือ แอร์พอร์ตลิงก์ ซึ่ง ซี พี จะได้เข้าไปบริหารแทนการรถไฟแห่งประเทศไทยหรือรฟท.นะครับ แต่ต้องไม่ลืมว่าการบริหาร แอร์พอร์ตลิงก์ เป็นการให้เช่าเพื่อดำเนินการไม่ได้ให้ฟรี ซึ่ง ซี พี ต้องจ่ายเงินค่าเช่าตลอดระยะเวลา ห้าสิบ ปีจำนวน หนึ่งหมื่นหกร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาท ซึ่งการให้บริการ แอร์พอร์ตลิงก์ ตั้งแต่เปิดจนถึงปัจจุบันมีหนี้ประมาณ สามหมื่น ล้านบาท ขาดทุนประมาณปีละ สองร้อยแปดสิบ ล้านบาท มีคนใช้บริการประมาณ ห้าถึงหกหมื่น คนต่อวันนะครับท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นหากกลุ่ม ซี พี จะทำกำไรจาก แอร์พอร์ตลิงก์ ก็ต้องดึงคนมาให้บริการไม่ต่ำกว่า หนึ่งแสน คนต่อวัน ซึ่งอยู่กับฝีมือบริหารจัดการนะครับท่านผู้ชม บริหารพื้นที่มักกะสันถึงศรีราชา ค่าเช่าเฉียด ห้าหมื่น ล้าน กระนั้นก็ตามอีกหนึ่งโครงการที่กลุ่ม ซี พี จะได้พ่วงจากสัมปทานรถไฟความเร็วสูง สามสนามบิน คือการพัฒนาพื้นที่บริเวณสถานีมักกะสัน และสถานีรถไฟศรีราชา สำหรับพื้นที่มักกะสันมีทั้งหมด หนึ่งร้อยห้าสิบ ไร่ เป็นพื้นที่บริเวณใกล้กับสถานีรถไฟมักกะสัน เป็นการให้เช่า ห้าสิบ ปี โดย ซี พี ต้องจ่ายเงินให้รฟท. สี่หมื่นห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบห้า ล้านบาท ส่วนพื้นที่บริเวณศรีราชาประมาณ แปดสิบ ไร่ ถือว่าเกือบจะไม่ได้อะไรเป็นชิ้นเป็นอัน เสี่ยงสูง ทำไมต้องเสี่ยง แม้โครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อมสามสนามบิน จะเป็นอภิมหาโปรเจกต์ที่มีความเสี่ยงสูง แต่ศุภชัย ซี อี โอ เครือเจริญโภคภัณฑ์มองว่าโครงการนี้ก่อให้เกิดการพัฒนาเมืองกระจายความเจริญทั้งด้านเศรษฐกิจและสังคมไปสู่คนไทยทั้งประเทศให้ได้ประโยชน์จากการเข้ามาลงทุนจากต่างประเทศ เกิดการสร้างงานสร้างคน คือเหตุผลสำคัญที่เครือ ซี พี สนใจลงทุน โดยพร้อมใช้ความรู้ความสามารถอย่างเต็มที่ และดึงผู้เชี่ยวชาญจากทั่วโลกมาช่วยกันทำให้สำเร็จ เพื่อผลักดันให้ประเทศไทยเป็นศูนย์กลางด้านโครงสร้างพื้นฐานของเอเชีย และส่งเสริมประเทศเพื่อนบ้านในแถบ ซี แอล เอ็ม วี ให้เติบโตไปพร้อมกันแบบยั่งยืนนะครับท่านผู้ชม ร่างสัญญาจบชงบอร์ด อี อี ซี เคาะก่อนลงนามนะครับท่านผู้ชม ขณะที่ร่างสัญญาตัด ร่างสัญญาจบชงบอร์ด อี อี ซี เคาะก่อนลงนาม ขณะที่ร่างสัญญาระหว่างรฟท.กับกลุ่ม ซี พี ได้รับการตอบรับฉบับที่ผ่านการปรับแก้จากอัยการสูงสุดแล้ว หลังจากนั้นทั้งสองฝ่ายได้หารือเกี่ยวกับถ้อยคำในร่างสัญญาในการประชุมร่วมกัน เมื่อ ซี พี ตกลงยอมรับร่างสัญญา จะถือว่าเสร็จสิ้นกระบวนการตรวจร่างสัญญาร่วมกัน เท่ากับทั้งสองฝ่ายตกลงกัน และการเจรจาจบลงด้วยดี ก่อนที่รฟท.จะนำผลสรุปเจรจาเสนอให้คณะกรรมการนโยบายเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออกหรือ อี อี ซี พิจารณาก่อนเสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณาอนุมัติเพื่อลงนามสัญญาต่อไป โดยตั้งเป้าลงนามสัญญากลุ่ม ซี พี ในเดือนมิถุนายนนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารจากปี สองห้าหกศูนย์ นะครับ ถ้าทุกอย่างเป็นไปตามแผนพวกเราจะได้นั่งรถไฟความเร็วสูงสายนี้ประมาณ สองห้าหกหก นะครับท่านผู้ชม แต่ปัจจุบันนี้ สองห้าหกเจ็ด แล้วยังไม่มีการตอกเสาเข็ม และยังเจรจาไม่จบนะครับ ข่าวก่อนหน้านี้ที่ผมลงไปก็จะเจรจาให้จบภายในพฤษภาคมนี้นะครับท่านผู้ชม นี่ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับโครงการก่อสร้างรถไฟไฮสปีดเชื่อมสามสนามบิน ที่ในปัจจุบันนะครับยังไม่มีการตอกเสาเข็มนะครับท่านผู้ชมผ่านมา หกถึงเจ็ด ปีแล้วนะครับ จากปี หกสิบ นี่ก็เกือบจะเข้ากลางปี หกเจ็ด แล้วนะครับท่านผู้ชมว่าทำไม ซี พี ถึงอยากลงทุน ซึ่งมีความเสี่ยงสูงนะครับที่จะขาดทุนนะครับท่านผู้ชม คลิปนี้หากท่านชอบฝากกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งให้กับช่อง Kowitchanel ด้วยนะครับ หากผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับ ช่อง Kowitchanel ขอขอบคุณครับ